ลูกวัวเดินมาหา แล้วเดินมาหลบร่ม เพราะต้นนู้นเต็มแล้ว วัวก็มีหัวจิตหัวใจ ร้อนเป็นเหมือนกันนะ ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ อือหือ เลียดังแพรบแพรบแพรบ แอะ น้ำส้มเขานะ เริ่มมาหลายตัวละแล้วก็เริ่มกลัว
ไป
ไปไหนแล้ว
ไป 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 ไป
กินน้ำส้มหรือไม่นะน้ำส้มหวานเนี่ย กลัวนะเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็ก
ไปไหนไม่ไป ไม่ไปไม่ไป ไปไม่ไป กินไม่ได้ ไป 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 มันไม่กลัวเราเลย เราไม่ใช่พ่อ ต้องเป็นพ่อถึงจะกลัวไป ไป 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 ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ